ลุงเฟื่อง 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 ลุงลุงเฟื่องฟื้นนี่ครับ ลุงเฟื่องตื่นนี่ครับลุงเฟื่อง
ลุงเฟื่องตายแล้วมึงดูดีๆดิ
ลุงเฟื่องยังไม่ตายพี่พูดอะไรของพี่วะ ลุง ลุงเฟื่อง ลุงเฟื่องตื่นดิ
นี่แจ้งตำรวจท้องที่เลยยัง
ยังเลยครับ
แจ้งตำรวจทำไมวะพี่ ไปเรียกรถพยาบาลดิ
พอเถอะ ลุงเฟื่องโดนยิงแสกหน้าแบบนี้ สมองหยุดทำงานตั้งนานแล้ว ผมว่าเรื่องนี้คุณน่าจะรู้ดี
ไปไปไป ลุงเฟื่องยังไม่ตายลุงเฟื่องลุงเฟื่องตื่นมาคุยกับผมนี่ครับลุงเฟื่อง
ชาญ พอเถอะน้อง ปล่อยลุงเฟื่องไปเถอะ เอา